นี่เป็นเหรียญสี่รอบของรัชกาลที่เก้าครับเพื่อนๆเป็นเหรียญบล็อกเกษาสามเส้นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้ผมมองว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มค่อนข้างที่จะปั๊มปั๊มแรงปั๊ม เต็มพิกัดมากนะครับเห็นไหมครับรอยปั๊มกึ่งขอบเหรียญนี่เป็นจุดสำคัญของบล็อกกระสาบเลยนะครับหูเหรียญจะมีรอยคีบหูคีบเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่าหูคีบนี่ นี่รอยเส้นกระแสแบบนี้คือรอยปั๊มโอ้โหนี่เส้นกระแสแรงปั๊มนี่คือแบบคมๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ยคมๆเลย ตาพปลขยื่นเล็กน้อยนะครับนี่ด้านหน้านะครับบล็อกเกษาสามเส้นนะครับเพื่อนๆจะส่องดูตรงนี้กันนะครับ บล็อกเกษาสามเส้นนะครับเดี๋ยวต้อง จะได้เห็นชัดๆนะครับเพื่อนๆอ่า อ่าอ่า อ่านี่เพื่อนๆพอชัดอยู่บล็อกเกษาสามเส้นนะครับตรงช่องว่างระหว่างเส้นผมของท่านครับพื้นเหรียญนะครับจะมีความเรียบตึงนะครับ เส้นกระแสแรงปั๊มคมๆนะครับจะมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้หลายๆท่านเรียกว่าเหรียญเต่านะครับ เรียกว่าเหรียญเต่าเพราะมีลักษณะเหมือนเต่านะครับเพื่อนๆนี่ อ่ามีลักษณะเหมือนเต่าเขาเรียกว่าเหรียญเต่านะครับด้านหลังก็จะเป็นตาพอปลอยอดพระมงกุฎคมๆชัดๆแบบนี้นะครับรุ่นนี้แบ่งแยกกันหลายพิมพ์หลายเนื้อนะครับผมจะมีวงเดือนบนวงเดือนล่างบล็อกมอขีดนะครับอ่าแล้วก็จะมีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อทองแดงนะครับจะมีกระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาคชุดกรรมการอีกนะครับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีลงยาธงชาติด้วยนะครับ รุ่นนี้สร้างกันหลายเนื้อเนื้อทองคำก็ อูหายากนะครับมูลค่าค่อนข้างที่จะไปไกลแล้วนะครับรวมทั้งเนื้อเงินด้วยนะครับผม แล้วก็เนื้อนาคนี่แทบจะไม่เจอเลยนะเพื่อนๆหายากจริงๆนะครับตัวตัดจะเป็นแบบตัดฉีกแบบนี้นะครับมีเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับนี่ แบบนี้นะครับ ลวดลายของเครื่องราช ต่างๆนี่ต้องคมชัดเห็นไหมครับเพื่อนๆต้องคมชัดแบบนี้นะครับนี่พื้นเหรียญตึงๆคมๆเส้นกระแสคมๆ แบบนี้นะครับพื้นเหรียญต้องไม่บวมนะครับเพื่อนๆพื้นเหรียญต้องไม่บวม สายพระเนตรจะต้องเป็นมิติ ลึกลงไปนะครับไม่มีเมตตานะครับถ้ามีเมตตาคือยังไม่ใช่นะครับเพื่อนๆสายพระเนตรต้องมีมิติลึกลงไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ยังได้รับความนิยมมากๆนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับ ถึงแม้การเช่าหานั้นจะอยู่แค่หลักร้อยก็ตามนะครับเพื่อนหลักร้อยต้นๆแต่เป็นเหรียญพิธีใหญ่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นคณะสงฆ์จัดสร้างนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ คณะสงฆ์จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเกจิดังร่วมพิธีมากมายนะครับผม นี่ตัวตัดชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆอือหือสวยเลยนะครับเหรียญนี้สวยจริงๆนะครับ ไม่ผ่านใช้ผิวประหลอดลุ้งเดิมๆแบบนี้ก็ต้องบอกว่า หาชมยากนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมจะให้ชมเป็นเหรียญผ่านใช้นะความคมชัดเนี่ยก็ยังแบบสุดยอดอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ นี่เห็นเพื่อนๆจะเห็นเลยเส้นกระแสแรงปั๊มนี่จะ ทะแยงถึงขอบด้านข้างของเหรียญเลยเห็นไหมครับ อ่าถึงขอบด้านข้างของเหรียญหูเหรียญนี่จะมีลักษณะกลมนูนเป็นเหมือนโดนัทแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่แบนนะครับต้องกลมนูนเป็นโดนัทแบบนี้นะครับอ่านี่ด้านหลังจะหูจ่อเล็กๆมีรอยปิ้นนิดนึงเนี่ยปั๊มจนหูเหรียญตรงนี้เป็นรอยแตกออกไปเลยเห็นไหมครับรอยปั๊มเนี่ยจะมีรอยขยื่นตรงท้ายนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดจริงนะครับการปั๊มเหรียญนี้นะครับ